ไป 5 4 3อ่ะ
ใช่แบบมันก็ไม่โอเคเนาะ
วัน ความกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือทุกคนสภาพจิตใจแย่แหละเนาะ วันนี้ก็คือเมื่อกี้ได้รดน้ำศพเพื่อนไปแล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้นี้ได้พูดอะไรกับบีมไหมคะ
ก็บอกน้องว่า ก็น้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะทางนี้เดี๋ยวจะช่วยดูแลต่อเอง
อืม
แบบก็ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้น้องไปแบบมีห่วง
อืมอย่างตัวไมค์เองแบบกับบีมค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นแบบเรา
เรา ผูกพันกัน
ร้องไห้ตลอดเลยเรามีอะไร
คือตั้งแต่เราเล่นน้องใหม่กันมาเราก็เป็นรุ่นแรกๆที่เราอยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีทุกวันนี้ถึงมันจะไม่มีน้องใหม่แล้วแต่ว่า เราก็ยังติดต่อกันยังพยายามแบบนัดเจอกันอยู่ค่ะ
อืม
เราก็ยังเจอกันเรื่อยๆเมื่อวันซืนยังใน story เดียวกันหมด4 คนอยู่เลยส่งคลิป ที่แบบ คลิปตลกที่มันแบบชอบส่งกันมาอยู่เลย
อืม ทางหม่อมเอ็มเรื่อง
อ่ะ
ครับ
นี้เหมือนกันคือความสนิทสนมของแก๊งน้องใหม่เราเนี่ยมันผูกพันกันขนาดไหนเพราะเห็นบอกว่าปกติเราเองก็คือจะนัดกันไปทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
ครับก็ บีมนี่ถือว่าเป็นเด็กน้องใหม่ที่ อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ มีนิสัยร่าเริงนะครับ ตั้งใจทำงานเต็มที่เป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆ ทุกคน เมื่อคืนนี้เราได้ทราบข่าวก็ ตกใจครับตกใจมาก แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ไม่คิดว่า น้องจะไม่อยู่ ด้วย กระทันหันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนเสียใจมากไม่ต่างกันครับแล้วก็ อยากจะฝากบอกน้องครับว่า ก็ ดีใจที่เราได้เจอกันแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จัก นะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง พี่ๆทุกคนก็ จะไม่ลืมบีมแน่นอนนะครับทุกคนจะเก็บบีมไว้ อยู่ในความทรงจำอยู่ในใจของเราทุกคนครับ
ที่ผ่านมาสุขภาพเขาเป็นคนแข็งแรงออกกำลังกายปกติเลยใช่ไหม
ครับ บีมเป็นคนแข็งแรงนะครับ บีมเป็นคนที่มีกิจกรรมชอบทำกิจกรรมเยอะนะครับชอบเล่นกีฬา นะครับชอบไปเที่ยวแบบว่าเที่ยวแบบ ทะเลหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเงี้ยต่างๆอันนี้ ผมก็ ไม่คิดว่า วันนี้จะพวกเราจะได้มาเจอกัน ในสถานการณ์แบบนี้ครับ
จริงๆมีแผนจะนัดมาเจอกันหรืออะไรยังไงไหม
แสดงว่าที่ผ่านมา
จริงๆแล้ว บีมเนี่ยจะสนิทอยู่กับกลุ่มน้องๆที่เป็นน้องไมค์มารีน่าโมสจิมมี่เนี่ยเขาจะเจอกันประจำด้วยความที่วัยใกล้เคียงแล้วก็ด้วยความที่เป็นวัยเดียวกันก็จะเจอกันส่วนผมเนี่ยเป็นพี่บีมค่อนข้างมาก
อืม
ก็จะเจอกันในตามโอกาสต่างๆที่ได้เจอแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาเราเจอกันบีมจะเป็นเด็กที่มี สัมมาคารวะกับผมตลอดนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นเหมือนเพื่อนน่ะแต่ว่าด้วยความที่อายุมากกว่าบีมก็จะให้เกียรติแล้วก็ ทุกครั้งบีมก็ จะเป็นเด็กที่น่ารักเขาเป็นเด็กที่จิตใจบวก
อืม
ครับไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยทั้งสิ้น ครับ
อย่างในกองเองมารีน่าค่ะเห็นหลายกองก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเป็นคนดีแล้วก็น่ารักมากกับทุกคนในกองเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
มาริมา
ตัวเรา
ทำงานกับบีม
ตัวเราได้ร่วม
อืม
เป็นยังไง
งานกันบีมเป็นเราประทับใจอะไรในตัวบีมบ้าง
ไหวไหมลูกไม่ไหวไม่เป็นไรนะ อืมๆๆๆโอเค ฝั่งนี้
วันนี้มีใครได้คุยกับคุณแม่บ้างไหมคะ
แม่ก็จะมีทางด้านน้องไมค์ก็คุยครับ
อืม
ว่า เราอยู่ในอารมณ์ที่บางทีก็พูดอะไรไม่ถูกนะครับก็ ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไง แต่ทุกคนที่มา ในวันนี้ ก็รักบีมนะครับแล้วก็สนิทกับบีมทุกคนมีความทรงจำที่ดีกับบีม
อืม
ครับ
จริงๆพี่ขอถามแบบอันเขาได้พูดอะไรที่เป็นลางหรือแบบอะไรที่ไม่ดี ไม่เลย
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
คุยไปเมื่อไม่นาน
เป็น ครั้งแรกด้วยซ้ำที่เขาได้ออกไปเตะบอลในแบบที่เขาชอบ
อืม
ในรอบ2 ปีตั้งแต่มีโควิดมาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลมากอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆที่แบบเล่นบอลกับเขาก็จะรู้ดีว่าเขาทุกครั้งที่มีเขาก็จะแบบออกไปตลอด
อืมกับผลงานของน้องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็คือแบบว่าตอนเนี้ยคนก็พูดถึงกันว่าแบบว่าน้องกำลังจะไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเสียดายแทนน้องไหมคะที่มันโอกาสบางอย่างคือที่แบบมันกำลังจะมาถึงแล้ววันนี้น้องก็ไม่ได้อยู่รับความสำเร็จตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เสียดายที่น้องยังไม่ได้เห็นนะคะเมื่อคืนก็ได้คุยกับพี่โมดว่าพี่โมดนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ
อืม
ในกลุ่มได้เจอน้องบีมเป็นคนสุดท้ายเมื่อประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วพี่โมดเขาก็บอกว่า
อืม
น้องก็ มานั่งร้องไห้ ร้องไห้กับพี่โมดร้องไห้ด้วยความภูมิใจความสะใจว่าแบบเอ้ยน้องมันตั้งใจมากถ้ำหลวงที่น้องเพิ่งถ่ายเสร็จไป น้องบอกตั้งแต่ทำงานมาน้อง คืออันนี้เป็นผลงานที่น้องเขาภูมิใจที่สุดและน้องเขาคิดว่าน้องเขาทำได้ดีที่สุด คือหนูแค่เสียดายที่น้องเขาไม่ได้มาเห็นวันนั้นที่แบบ ที่ทุกๆคน ได้เห็นความสำเร็จของน้องวันที่ทุกคน
คือเขาเป็นคนที่เก่งมากอะแล้วเขาไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับใครเลยอะ
เขา เป็นคนตั้งใจทำงานมากมากจริงๆ
คือชีวิตเขาคือแบบ ไปทำงาน entertain เพื่อนๆแล้วกลับบ้าน
อืม
ใช่เสียดายค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คือสิ่งที่น้องเหลืออยู่คือจะมีผลงานแหละที่จะได้ติดตามกันอยากจะให้เราเป็น เสียงแทนน้องแล้วกันเนาะกับแรงสนับสนุนหลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ควรจะได้ติดตามหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยลูกผลงานที่น้องถ่ายทำทิ้งไว้หรือว่าถ่ายทำเสร็จไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นตัวแทนฝากให้น้องนิดนึงครับ
ฝาก
ขอเอ็ม
ก็ วันนี้บีมอาจจะไม่ได้อยู่กับพวกเรานะครับแต่ว่าบีมก็มีผลงานที่ได้ถ่ายไปแล้ว เยอะนะครับก็แต่ละเรื่องเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะ ให้ทุกคนได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผลงานของน้อง ก็ยังไงผมก็ฝากผลงานของน้องทุกผลงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก สำหรับคนที่รักน้องนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอเป็นแฟนคลับน้อง นะครับ ก็ เราก็ดีใจแทนน้องขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับแล้วก็ยังไง ฝากเป็นกำลังใจในผลงานของน้องที่จะออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ให้บีมอยู่ในใจของทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับลูก
ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตสั้นๆนะคะ